นี่ผมว่าขี่ในเมืองผมขี่ไวนะนะเจ็ดสิบนะ คอสะพานนี่นะ โอ้โห ใช้ได้ว่ะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ New ล่าสุดเลยครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นตัวล่าสุดของปีนี้เลยนะ ที่ออกมานะครับ คือจริงๆแล้วอยากทำรถพวกนี้เหมือนกันนะครับ เป็นรถรถพวก สามร้อย ผมไม่ค่อยมีรถนะครับ ทำรถใหญ่มาตลอดนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสที่น้องมันมาเที่ยวนะครับ ก็เลยเที่ยวออกมาใหม่แหละ รถก็จองนานอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวดูคร่าวๆก็รวมๆเมื่อกี้ผมลองขี่รอบๆหมู่บ้านเล่นนะครับ ก็ฟีลลิ่งดีครับ จะเลี้ยวจะอะไรนี่ เห็นรถมันใหญ่นะครับ แต่มันเลี้ยวง่ายนะครับ ระบบช่วงล่างก็เมื่อกี้คนคนเดียวนะ ผมหนักร้อยโลนี่ก็เอาอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนขนสัมภาระเยอะๆมีปี๊บมีอะไรเนี่ยมันจะต้องอีกแบบนึงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าถ้าตัวเปล่าๆเนี่ยขี่ขี่ปกตินะเอาอยู่ครับ ที่สัมผัสได้ก็คือเบาะนะครับ เบาะเกาะก้นมากเลย ไม่มีลื่นไม่มีอะไรเลยนะ จึ๊บจึ๊กเลยอะนี่ครับ เป็นผ้าอะไรอะแต่แบบกับตูดนี่ไม่ไม่ขยับเลยนะ แล้วก็ใหญ่ แล้วก็คนซ้อนนี่ก็อาจจะฟิลไม่เมื่อยเท่าไหร่ เพราะว่าฐานเบาะมันกว้างนะครับ แล้วถ้ากลัวตกแล้วก็จะมีตัวกันจับนี่จับตรงนี้ให้ด้วย กันกันคนซ้อนเหวอครับบางทีซ้อนซ้อนอยู่ก็มาความเร็วสูงๆเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับ ถ้ากลัวอีกก็ไปติดปี๊บหลังนะครับ แล้วก็จะพิงที่ปี๊บหลังได้นะครับ รถรุ่นนี้มีชิวหน้ามาเลยนะครับ เป็นชิวไฟฟ้าด้วยนะครับ ไหนลองลองกดดิ ผมนี่อึ้งไปเลยแบบแอฟริกาผมยังไม่เป็นชิวไฟฟ้าเลยเนี่ยเราก็มีช่องลับด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องพิเศษสำหรับใส่ของแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ ใช้กดเอาเหรออ๋อใช้ดันไป นี่ นี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์อยู่ข้างในเลยนะครับ แล้วก็ซ่อนตังเมียได้เยอะเลยนะครับ มีเหมือนเป็นเป็นเป็นซอกไว้วางโทรศัพท์ได้เนาะ
ใช่
เป็นช่องเล็กๆนะครับ
ระบบบลูทูธ
มีบลูทูธด้วยเหรอ
ใช่
อยู่ไหนอะนี่เหรอ
นี่ ใช่ครับ ใช้กับ Android
ตัวเนี้ยนะ
ใช่ครับ
เอามัน connect บลูทูธไว้ทำไมอะ
ก็เชื่อมต่อกับมือถือ แล้วก็ใช้ตรงนี้ฟังก์ชันที่จะเลื่อนเอา
อ๋อ แล้วมันไปขึ้นที่หน้าจอเหรอ
ใช่ ขึ้นที่หน้าจอมือถือ
อ๋อ อ๋อใช้ตัวนี้คุมคุมหน้าจอมือถือที่เราวางไว้ตรงนี้
ใช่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 
นี่ผมเอ๊ะมันมีติ่งอะไรวะตรงนี้วะ ระบบเยอะเลยนะครับคันนี้นะครับ อันนี้ที่ติดมือถือมอเตอร์วูฟนี่ก็ซื้อแยกนะครับ นี่อันนี้ก็ไฟสูงไฟต่ำ Info A นี่อะไร ปรับค่าต่างๆนะครับ เป็นเป็นเมนู
ครับมี A กับ B อ่า A กับ B
อ่าฮะ A กับ B
ใช่ อ่า มันจะบอกว่า เอ่อ วิ่งได้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรฮะ
อ๋อ คือไว้ปรับฟังก์ชันหน้าปัดตรงนี้โอเค
ใช่ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หกสิบเก้า กิโลฮะ
โอเค และที่กดกดกดกระจกอันไหนนะเมื่อกี้นะ
อ่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
อ๋อ อันนี้เลยเหรอ นี่ไงมีรูปอยู่
ใช่ก็จะมี
โอ้ยมันดีว่ะ
ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่มันการสะบัดตรงนี้เหมือนรถยนต์เลย
เอ้าไม่ใช่ไฟไฟกระพริบเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ไฟกระพริบอยู่ตรงนี้ฮะ อ่า
อันนี้ traction control เออ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ท็อปไฟนะ
เอาไฟตรงนี้ได้เลย
เอาท็อปไฟตรงนี้ ตึ๊กตึ๊กเออเหมือนแอฟริกาผมเลยอันเนี้ย
เอออ่าได้เลยได้เลย
ไฟกระพริบเนี่ย ปึ๊บปึ๊บไอ้นี่คืออะไร
อ่า ก็จะเป็นตัวเตรียมที่จะสตาร์ท
อ๋อ
อ่า
สมมุติว่า ปิดเหรอ ปิดเปิดอย่างเงี้ยเหรอโอเค
อ่า ตัวนี้ก็จะ
เปิดเบาะ
อ่า ใช่ครับ เปิดตรงนี้ได้เลย
ถ้ามาตำแหน่งนี้ก็กดนี้บอกบอกขึ้น
อันนี้บอก อันนี้ก็
ถังน้ำมัน
นี่ตรงนี้ได้เลย
โอ้โหครับ แล้วปิดปิดเองไหมไม่ปิดต้องเราต้องปิดเอง
อ่าก็จะใช่ ใช่
นี่ครับ เออ มันดีว่ะ ยังไง นี่ อ่า
อ่าทีนี้ระบบตัดไฟอัตโนมัติครับ กรณีที่ไม่ได้
ไม่ได้ใช้งาน
ไม่ได้ใช้งาน
กุญแจก็เป็นนี่เลยนะ แบบไม่ต้องขันนะเนี่ยครับ ง่ายครับเดี๋ยวนี้ พกกับตัวแล้วก็สตาร์ทได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดบอกก่อนนะ
ถ้าจะใช้งานก็กดตัวนี้อีกที
โอเค เดี๋ยว
อ่าแล้วก็เปิดบอก
เดี๋ยวผมดูใต้เบาะกัน
ได้เลย
อยากรู้ ไม่เด้งมาเหมือนถังน้ำมันอ่ะ
ไม่ใช่
ต้องเอามือออกมานะ อ๋อเขามีนี่เขาก็เด้งอยู่เห็นไหม เขาแบบเขาจะไม่ปุ้งปังอ่ะ
อ่า
เนี่ยก็มีความแบบ เฮ้ยใช้ได้นะ
นิ่มนวลนิ่มนวล
เออ นี่ซื้ออะไรไปนะ
กุ้งฮะไปฝากแม่ฮะ
โอ้โห ซื้อกุ้ง แน่นอน ข้างในกว้าง
สามารถใส่หมวกได้สองใบเลย
เหรอ
อ่าทดลองเรียบร้อยแล้วฮะ
สองใบสามใบเลยนะเนี่ย ถ้าครึ่งใบอ่ะ ถ้าไม่ใช่เต็มใบอ่ะ
อ๋อเต็มใบได้พี่ เต็มใบได้เลย
เต็มใบตรงนี้ไง แล้วก็แถมแถมอีกครึ่งใบหน่อยนึง
ใช่ใช่ตรงนู้นไม่ได้ ใช่ แล้วก็จะมีตัวกั้นให้ ก็จะมีตัวกั้นให้
ครับ
กันกันช่องให้
อันนี้กั้นยังไงอ๋อกันไหล
ก็ ใช่กันไหล อ่า
ใช้ได้จริงครับกับราคารถขนาดนี้ครับ บอกได้เลยว่า สามร้อยห้าสิบ นะ แต่ก่อนแค่ สามร้อย ด้วย แล้วตอนนี้เพิ่มมาอีก ห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็ วิ่งถึงไหนถึงกันนะครับ ผมเอาว่าไปทั่วประเทศได้เลยนะครับ วันหนึ่งแปดร้อยโลพันโลเนี่ยขี่ได้ถ้าคุณขี่ไหวนะนี่ครับ แล้วกระจกไฟฟ้าไหมตรงเนี้ย
อ่าไม่ครับ
เหมือนเหมือน
เอาพับเก็บได้
เหรอ
อ่าแล้วผมพับเก็บ
ทำไงทำไง อ๋อ กันแบบเวลาจอดแล้วใครมาไอ้นั่นนะ
อ่าใช่
โอ้โห ดีว่ะ นี่ไงนะนี่ พับเก็บได้นะครับ เนี่ยดูภาพรวมแล้วก็ใช้ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยก็มี เอ บี เอส ด้านหน้า
รุ่นรุ่นใหม่จะย้ายหม้อน้ำมาไว้ข้างหน้าแล้วฮะ
เหรอ
ใช่ฮะตอนแรกว่า
ตอนแรกมันอยู่ไหนอะ
ได้ข่าวว่าอยู่ตรงกลางนะเห็นเห็น
ตอนนี้อยู่อยู่ใต้นี่นะ
ใช่ใช่ครับ
คงจะให้ลมมันในนั่นโฟมากขึ้นไหม
อ่า
เนี่ยครับ ระบบ เอ บี เอส ก็มีครับ แล้วก็มี traction control นะครับ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อขอบ สิบห้า
อ่า
ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับ ล้อหน้า
ก็จะถ้าสมมุติว่าเราจะเบรกอะจึ๊กเลยเนี่ยอัตโนมัติไอ้ไฟฉุกเฉินจะทำงานอัตโนมัติให้เลย
อืม
อ่าเราขับอยู่แล้วเบรกทันทีนะไฟฉุกเฉินจะทำงานให้อัตโนมัติ
คือเขารักษา balance รถไงใช่ไหม
อ่าครับ
เป็นระบบระบบใหม่แล้วครับ ก็ จริงๆก็ควรมีแล้วครับ ใครใส่ได้ก็ใส่นะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็เป็นความปลอดภัยของผู้ขับขี่เองด้วยนะครับ เฮ้ยพี่ชอบตรงจุกลมนี่จังเลย มันมันคืออะไรอ่ะอย่างเงี้ย มันล็อกอะไรวะ
ไม่แน่ใจ
มันล็อกจุ๊บเหรอ
น่าจะใช่
เจ๊ว่าเหมือนเหมือนถอดได้นะ
ครับ
เอ บี เอส หน้าหลังเลยนะครับ ข้างหลังก็มี แล้วก็เครื่องยนต์ก็สวยนะ วางเนี่ยเห็นเห็นเครื่องยนต์อยู่นะครับ สามร้อยห้าสิบซีซีนะครับในนี้ครับ เป็นหัวฉีดนะครับ คือระบบของ Honda เนี่ย ผมเชื่ออย่างว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับ คือผมใช้ตัวพันอยู่ก็ประหยัดนะครับ ห้าร้อยซีซีก็ประหยัดนะครับ คือ Honda นี่เป็นเรื่องของเป็นเจ้าแห่งการประหยัดน้ำมันเลยนะครับ รถเขา นอกจากไฟหน้าแล้วไฟท้ายเขาเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนครับ จากโฉมเดิมเนาะ
อืม เหมือนไฟมันจะออกไม่แดงเท่าไหร่มันออกชมพูชมพูเนาะ
อ่า
ครับรวมๆสวยครับ
เวลาตั้งขาคู่ง่ายมาก
ทำไงครับ
เนี่ยครับแค่นี้ แค่เอาเท้ากดกดลงไปแค่นี้
เออ ไม่ต้องยกโยน
ไม่ต้องยกครับไม่ต้องยก
บางคันนี่ต้องยืนทั้งตัวเลยนะ
อ่าไม่ต้องยกเลย
I feel like I'm losing my mind.
นี่ครับ เราต้องใส่หมวกก่อนนะ ตอนทดลองขับเนี่ย
สวิตช์ซ้ายสุดเลยพี่ครับผม
ต้องบิดไหม
อ่าปิดไปซ้ายสุดครับ อ่าครับ
อ่า ขอเบรก ต้องเบรกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เบรกไม่ติดนะครับ ต้องเบรกฝั่งนี้ เห็นแล้ว แหม เนี่ยครับ ผม ผมเลี้ยวแบบวงแคบๆนี่แบบดีมากเลยนะครับ คือแบบว่า ขี่ง่ายอะ control ง่ายมากเลย เนี่ยพลิกไปพลิกมานี่แบบ เนี่ยขี่ช้าๆเนี่ย ขี่ยากกว่าขี่เร็วนะ เพราะว่ามันจะล้ม <laughs> เดี๋ยวพี่ขอลองเส้นนอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวเส้นนี้ก็ได้เดี๋ยวมา เดี๋ยวลองลองดูออกไปข้างนอกถนนหน่อย เราก็เอาแค่ feeling นะครับเราไม่เอา เราไม่เอาความเร็วนะครับ ก็ดูทางบ้านผมนี่มันก็จะ เนี่ยครับลูกระนาด คอสะพานนะครับ โช้คไม่ได้ย้วยนะครับรู้สึกผมว่ามันจะกระด้างไปด้วยนะครับ เพราะย้วยมันจะยวบยาบนะอันนี้มันก็จะแข็ง ก็ทั้งที่โช้คหลังมันก็ปรับเลยไม่ได้นะ เนี่ยถ้าขี่คนเดียวพอเลยครับผมว่าซ้อนสองก็น่าจะพอด้วยนะครับ เนี่ย คือไม่รู้สึกว่ามันย้วยเลยแต่เข้าโค้งอ่ะ นี่ชิวชิวก็เอาลงเครื่องขึ้นได้นะครับถ้าร้อนเนี่ยร้อนเราก็เอาลง หรือถ้าเรารำคาญเสียงลมเราเอาขึ้นนี่ก็พอดีหัวผมเลยนะ ปิดมิดเลย เนี่ยครับโอ้โห อัตราเร่งดีมากนะครับหกสิบไปร้อยนี่แบบ บิดนี่ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ลมเยอะผมก็เดี๋ยวเอาขึ้นกัน เนี่ยประมาณนี้เนาะ คือจริงๆแล้วชิวหน้าเนี่ย กับกับลมแล้วกับหมวกกันน็อกเราเนี่ยเราอยู่ที่คนคนขี่นะครับว่าชอบขนาดไหนนะบางคนไม่ชอบปิดหมดนะครับมันร้อน ถ้าชิวมันบังหน้าหมดเนี่ยมันจะร้อนนะครับลมมันไม่เข้าหมวกกันน็อก บางทีก็เนี่ยต้องให้ลงลมมันโกก นี่ความเร็วเก้าสิบนะครับ โอ้โห ขี่สนุกครับ ความเร็วที่ร้อยนี่รอบเครื่องอยู่ที่หก หกพันรอบนะครับ โอ้โหนี่ผมมาโค้งแบบโค้งหกสิบเจ็ดสิบเลยนะ ใช้ได้นะครับเกาะถนนดีครับ อ่ะพอละ เบรกโอ้โหเบรกก็ดีครับ เดี๋ยวผมกลับละ กระจกมองข้างก็ใช้ได้เลยนะครับ คือ นี่ครับปรับได้เลย กว้างขวางครับดูชัดเจนครับ โอ้โห เหมือนรถยนต์เลยตรงเนี้ย เออชอบชอบ พวกสายทัวริงเนี่ยผมเห็นเขาไปทำ ใส่ปี๊บใส่อะไรกันนะครับก็เห็นขี่กันทั่วทั่วไทยเหมือนกันนะครับเวลาไปเที่ยวแล้วก็สวนสวนกันนะครับ ก็ไปกับ แม่บ้านนะครับซ้อนหลัง นี่แม่บ้านก็ขี่ง่ายนะครับพวกผู้หญิงนี่โหสบายเลยครับ เหนือจดใต้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เพิ่งเคยขี่ครั้งแรกครับสำหรับ Forza นะ เห็นผมขี่รถอะไรเงี้ยไม่เคยไม่เคยลองของใครเลย มีตัวก่อนเนี้ยตัวสองพันยี่สิบสองใช่ไหมตัวตัวก่อนนะครับ ที่ยังไม่เปลี่ยนโฉมมาเขาเขาก็เคยให้ผมลองนะครับ ก็ไม่ได้ลองสักทีนะครับ วันนี้มาได้ลองตัวปีสองพันยี่สิบสามนะครับโฉมใหม่นะครับ ปี อ่า Forza สามห้าศูนย์นะครับ ใช้ได้ครับ ขี่สนุกมากเลยครับ ขี่อารมณ์เหมือนรถบิ๊กไบค์ปกติเลยนะครับ ไม่รู้สึกว่าขี่รถเล็กหรืออะไรเลยนะครับ กระเด้งกระดอนนี่ไม่มีเลยนะครับ ไปแน่นๆนิ่งๆเลยนะครับ นี่ผมว่าขี่ในเมืองผมขี่ไวนะนะเจ็ดสิบนะ โอ้โห คล่องตัวครับ ความคล่องตัวมากเลย เนี่ยซอกแซกซอกแซกคอสะพานเนี่ยเดี๋ยว โอ้โห นี่คอสะพานนี่นะ โอ้โห ใช้ได้ว่ะ โชคโชคไม่มีจังหวะสองเหมือนกันนะ ดึกไปนี่แบบนิ่งเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ ทดสอบกันแล้วนะครับ วันนี้ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับ Forza สามห้าศูนย์นะครับ สวยมากนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนรักสองล้อที่อยากได้ความสบายนะครับ ขี่แล้วไม่เหนื่อยนะครับ ผมก็ แนะนำตัวนี้ครับกับราคาแล้วก็ ซี ซี นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.